สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาวาดรูปประมาณนี้ แต่ไม่ใช่นะคะอันนี้เรา ลองวาดแค่หัวดูนะคะ ให้ทุกคนโหวตมาว่าสวยหรือไม่สวยนะคะ อย่าพึ่งดิวาดให้เสร็จก่อนแล้วค่อยบอกว่าสวยไม่สวย นี่คือรูปก่อนหน้านี้ที่เราวาดนะคะ นี่คือรูปก่อนหน้านี้ สวยกันหรือเปล่า ลูกตานี้เราพยายามวาดมากอะให้คะแนนกันหน่อยนะ ให้เท่าไหร่ลูกตานี้ ถ้าอยากให้คะแนนลูกตาก็พิมพ์ว่าลูกตาแล้วก็จุดหมายถึงว่า จุดแล้วก็พิมพ์ว่าสวยแย่ หรือว่า พิมพ์เลขเมื่อได้หนึ่งร้อยหนึ่งพันอยากให้คะแนนเท่าไหร่ก็พิมพ์มา ส่วนภาพนี้ก็ไม่สวยอะใช่ไหม อันนี้ก็คือแบบ อ่ะสวยไหมล่ะ ถ้าอยากให้คะแนนคนก็พิมพ์ว่าคนแล้วก็จุด แล้วก็พิมพ์คะแนนหรือพิมพ์แย่สวยอะไรอย่างนี้ก็ได้ แล้วเราก็มาเริ่มวาดกันเลย อ่ะแป๊บนึงโอเคเริ่มวาดกันลุยแป๊บนึงนะอย่าทับ โอเค โอ้ยังไงล่ะ เรื่องนะ อ่าลบ ลบลำบากนิดหน่อยถือกล้องอยู่นะ ถ้าเราอยากลบแบบสบายสบายเรา อ่ะอย่างนี้ละกัน เฮ้ยผิดด้าน แล้วก็ วาดมาอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวค่อยวาดขีด โอเค เดี๋ยวเอาขีดเพิ่มมาก่อนอย่างนี้นะคะ แล้วต่อไปก็ เออ <laughs> ผม แป๊บนึงโอเคมาละ ให้เท่าไหร่กันก็มาแล้วก็แล้วแต่ ถ้าให้ให้เต็มหนึ่งร้อยจะไปกด ติดตามนะคะ แล้วก็กด กด กดไลค์แล้วกัน แต่ไม่บอกนะคะว่ากดคลิปไหน ถูกใจคลิปไหนก็จะ ถ้าไม่มีคลิปไหนถูกใจเราก็ เออ เอาคลิปไหนก็ได้เราเลือกมามั่วๆ ทำไมมาตกแต่งตอนนี้นะเรางงเหมือนกัน โอเค แล้วก็วาดลูกกระตู เอ้ย ลูกกระตาเลยนะคะ โอ้ย มากล้องเบลอ กล้องไม่ชัด เอาวาดขนตาก่อน นี่นะลืม อย่างนี้แล้วกัน แล้วก็ วาดข้างล่างอย่างนี้ วาดตามได้นะ แต่ห้ามเอาไปถ่ายว่าเราวาดเอง แต่ไม่เป็นไรเราวาดไม่สวยหรอกไม่มีคนวาดตามนะ อยากให้สอนวาดโครงตรงไหนก็บอกมาละกัน แต่จริงๆไม่สวยอะ โอ้อย่าวาดข้างนี้นะ ข้างนี้ถ้าวาดแบบเนี้ย มันจะตาเหล่ดิ ถ้าจะวาดก็แล้วแต่ละกัน อืม ขอลบปากแป๊บ โอเค อ้าว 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 กล้อง เย่กล้อง โอเค เมื่อกี้กล้องเบลอนะคะ โอเค วาดต่อ อืม สมุดอะไรปลิววะเนี่ย เหยียบไปแล้วกัน เอาแยะ มัวตลอดเลยพูดไม่ได้เลยอะ โอเค ขาก็จะเป็นวันนั้น ในในตอนแรกเราบอกว่าจะวาดแค่หัวไง แต่ไม่เป็นไร ในเมื่อเราวาดไปแล้วเราก็วาดไปเลยละกัน ขอวาดจมูกใหม่ละกัน โอเค เอาเป็นว่าใส่แพตเตอร์ละกัน โอเค เราก็จะบอกเพื่อนเฉยๆนะ ทุกคนอยากจะแอดเราก็แอดนะ เสร็จแล้วนี่ชื่อใน Roblox เรา โอ้ค่าขยะเดือด นี่นะคะ สำหรับคนอยากแอดอ่านนี่คือรูป ไม่สวยอ่ะเพื่อนเรายังว่าสวยกว่า นี่คือรูปที่เพื่อนเราวาด แต่ภาพนี้สวย ภาพนี้ไม่สวย งูสวยอ่ะเป็นเยาวาสวย แต่ไม่เป็นไรนะเราเป็นมือใหม่วาดรูปอย่าว่ากันละกัน บุยบุย